สำคัญนะครับ อย่ากดข้ามวิดีโอแม้แต่วิเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะมีปัญหาเอา แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีทุกท่านกันก่อนเลยนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามและกด Subscribe ให้ผมนะครับ ใครที่ยังไม่กดก็กดซะนะครับ เดี๋ยวคุณจะพลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน Unlock Skin and DLC เวอร์ชันล่าสุด คลิปนี้เป็นคลิปแก้มือนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วทำไว้นี่โอ้โห เกมเด้งสนั่นเลยนะครับ มีคน inbox มาหาผมว่าอู้แอดเกมเด้งเกมเด้งแก้หน่อยแก้หน่อย โอ้โห สวยเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยแก้มือโดยการที่ไปหาไฟล์แล้วก็โปรแกรมใหม่ ซึ่งรับรองว่าเล่นแล้วไม่เด้งแน่นอนนะครับ ผมจะขออธิบายไปทีละ step step นะครับ เพราะว่าต้องละเอียดหน่อย ทุกครั้งที่เปิดการใช้งานพอเล่นเสร็จ คุณก็ต้องปิด แล้วก็ต้องลบไฟล์ด้วย ถ้าไม่ลบพอทำครั้งใหม่เกมเด้งแน่นอนนะครับ นี่นะสำคัญนะครับ ใครที่ไม่เลื่อนผ่านวิดีโอของผมหรือว่ากดข้ามเนี่ย คุณฟังผมอธิบายไปเนี่ย คุณจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ใจร้อนก็ให้เขากดข้ามๆไปเลยนะ ก็ช่างเขานะครับ โอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณทำการโหลดไฟล์ 2 ไฟล์นี้มาครับไฟล์ 2 ตัวนี้ผมก็จะให้ไว้ใน Discord ผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ คุณไม่ต้องติดตั้ง Fiddler 4 นะครับ ผมลืมบอก ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เราจะไม่ใช้โปรแกรม Fiddler 4 นะครับ แล้วก็ Bypass จะเป็นวิธีลงที่ใหม่นะครับ จะไม่ลงเหมือนเดิม แต่ว่าการใช้งานเหมือนเดิมแน่นอน skin DLC ครบแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมได้ไปทดสอบเล่นมา 2 ครั้ง หรือว่า 2 ตานะครับ ก็ไม่เด้งแน่นอนครับ แต่มีครั้งหนึ่งที่เด้ง เพราะว่าผมลืมลบไฟล์ออกทุกครั้งที่เลิกเล่นแล้วนะครับ ก็คือคุณเล่นเสร็จคุณต้องไปลบไฟล์ออก ไฟล์ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะขั้นตอนแรกนะฮะให้คุณทำการล็อกอิน Steam ของคุณให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เปิดโฟลเดอร์ที่คุณโหลดไฟล์ของผมมาไว้ และผมจะขอเรียกมันว่าโฟลเดอร์ r unlock นะครับ เพื่อจะไม่สับสนนะครับ เพื่อโฟลเดอร์ r unlock นะครับ ทีนี้ คุณก็เข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ตั้งเกมของคุณนะครับ เปิด Steam ขึ้นมานะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าโฟลเดอร์เกมตัวเองเนี่ยตั้งไว้ที่ไหนก็ตามผมมานะครับ เปิด Steam ขึ้นมา มาที่คลัง มาที่เกม Dead by Daylight นะครับ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองตรงนี้ มาที่จัดการ แล้วก็เปิดไฟล์ภายในเครื่องนะครับ มันก็จะเด้งโฟลเดอร์ที่เก็บเกมของคุณขึ้นมา ต่อไปเข้ามาที่โฟลเดอร์ Dead by Daylight ตรงนี้ แล้วก็ Contents ตรงนี้ แล้วโฟลเดอร์ Patch ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะขอเรียกโฟลเดอร์นี้ว่าโฟลเดอร์ Patch นะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยไม่งงนะครับโอเคเนาะโฟลเดอร์ patch เนาะทีนี้นะครับให้คุณกลับไปที่โฟลเดอร์ r unlock นะครับนะเริ่มไม่งงแล้วนะ ผมอธิบายช้าๆเพื่อจะให้ทุกคนไม่งงนะครับกลัวงงนั่นแหละเนาะ ทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์ r unlock นะครับให้คุณทำการ copy นะครับ copy ไฟล์ SSL bypass ตรงเนี้ยเป็นไฟล์ WinRAR นะครับคลิกขวาแล้ว copy ไปเลยแล้วให้มาที่โฟลเดอร์ patch ตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มาโฟลเดอร์ patch ตรงนี้แล้วทีนี้ทำการคลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลยนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับพอวางเสร็จแล้วก็ให้คุณทำการแตกไฟล์ลงตรงนั้นเลยนะครับ คลิกขวาแตกไฟล์ตรงนี้นะฮะไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์ให้มันนะครับก็คือแตกไฟล์ลงไปเลยนะครับปุ๊บ ถ้ามันมีไฟล์ซ้ำมันก็จะขึ้นอย่างนี้เพราะว่าผมเคยลงแล้วนะครับก็ให้กด yes ไปครับ โอเคนะครับทีนี้ก็เลื่อนขึ้นมานะครับข้างบนสุดเลยมันก็จะพบกับโปรแกรม ที่มีชื่อว่า bypass นะครับ ผมจะขอเรียกโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรม bypass นะครับทีนี้นะครับให้คุณทำการ ดับเบิลคลิกเอ้ยขออภัยไม่ใช่ดับเบิลคลิกคลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วไปที่ run admin ตรงนี้นะครับ run admin ตรงนี้พอโปรแกรม bypass มันเปิดขึ้นมานะครับทีนี้ให้คุณกลับมาที่โฟลเดอร์ patch ก่อนนะครับ แล้วให้ทำการคลิกตรงเนี้ยคลิกครั้งหนึ่งนะหลังคำว่า patch ตรงเนี้ย ทีนี้มันก็จะขึ้นคลุมดำอย่างนี้นะครับให้ทำการคลิกขวา copy ไปนะครับ แล้วให้กลับมาที่โปรแกรม bypass นะฮะ แล้วให้กด Ctrl V วางลงไปนะครับ ปุ๊บ นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับต่อมา ให้คุณไปที่โฟลเดอร์ runlock นะครับนะครับไม่งงเนาะผมก็อธิบายไปแล้วนะครับนะ กลับมาที่โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วต่อมาให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ runlock 5.3.1 ตรงนี้นะครับ ก็ไฟล์ในโฟลเดอร์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทีนี้นะครับให้คุณทำการเปิดโปรแกรม Unlocker ตรงนี้เลยนะ ก็เปิดปกตินะครับถ้ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้คุณก็ มาดูโปรแกรมตรงนี้นะครับนะครับว่าก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็เริ่มกันเลย ก็กดคำว่า start Foxy ตรงนี้นะครับปุ๊บครั้งเดียว รอสัก2วิมันก็จะขึ้นแท็บนี้ขึ้นมาให้เรากด yes นะครับ ทีนี้พอมันบอกว่า Foxy start แล้วนะครับให้เราก็ กด launcher เกมเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รอให้มันโหลดนะครับทีนี้นะ โฟลเดอร์ patch นะครับไม่ต้องปิดนะครับเปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ทีนี้รอก่อนนะครับก็พับเก็บลงไปนะครับ โฟลเดอร์ ล็อกก็เหมือนกันนะครับพับเก็บลงไป ทีนี้ก็รอเกมมันรันขึ้นนะครับ สำคัญนะครับ ขั้นตอนนี้ อย่าเลื่อนข้ามนะครับ สำคัญแล้วนะ ก็มันสำคัญทุกขั้นตอนนั่นแหละเนาะทีนี้นะครับ พอเกมขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้คุณทำการคลิกเกมครั้งหนึ่งแล้วให้รีบกดปุ่ม Windows นะครับ เพื่อจะกลับไปยังโปรแกรม Bypass นะครับ กดปุ๊บครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาที่โปรแกรม Bypass ปุ๊บ กลับมาที่โปรแกรม Bypass เสร็จปุ๊บให้คุณทำการกด Enter ครั้งหนึ่งครับ เนี่ยมันจะเด้งแท็ก ชื่อของผู้ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ให้ทำการกดโอเคครั้งหนึ่ง แล้วให้ลบไม่ใช่ลบพับโปรแกรมนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เข้าเกมปกติเลย ก็รอมันเข้าเกมนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ผมยังรับปั๊มอยู่นะครับ รับปั๊มปกตินะครับ แล้วก็ขายดีเดดบายโซนไทยแล้วก็อาร์เจนตินาเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะครับ ตอบทุก 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่ตอบคนทักถามนะครับจะตอบที่ช่องขอความช่วยเหลือเท่านั้นนะครับ โอเคเนาะเข้าใจตรงกัน ผมต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ถ้าเล่นเนี่ยคลิปมันนานแน่นอน ผมก็เลยแบบ จะมาขอแบบวิธีติดตั้ง ขอทำวิธีติดตั้งให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ผมรับรองได้ว่ามันไม่เด้งแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาแล้ว2ตาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าในกรณีเด้งเนี่ยก็คือ คุณลืมลบไฟล์ออกแน่นอนครับ เพราะว่าคุณทำครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่2มันเด้งอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะฮะเราก็ไปตรวจสอบดูนะครับ ไม่ต้องตรวจก็ได้นะ ก็คือกดเริ่มเกมเลยนะครับ ก็เล่นๆไปเลยนะครับ ก็ครบเนาะนะฮะ ครั้งนี้ผมคิดว่ามันง่ายกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราใช้แต่โปรแกรม Fiddler 4 แต่ครั้งนี้เราไม่ต้องใช้เลย เราใช้แต่โปรแกรม Unlock อย่างเดียวเลยนะ สะดวกแล้วก็ง่ายเนาะ ว่าไหมนะครับ คุยกับใครเนี่ย ทีนี้นะครับ ทีนี้นะ พอคุณเลิกเล่นนะครับ ฟังผมนะพอคุณเลิกเล่นเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณทำการออกจากเกมก่อน ออกจากเกมเสร็จปุ๊บ ให้คุณทำการกดคำว่า stop Foxy ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย ทีนี้มันก็จะขึ้นบอกว่าFoxy หยุดทำงานแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับ ให้คุณทำการปิดโปรแกรมนี้ได้เลย ปิดลงไป แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปโปรแกรม Bypass เนี่ยก็กดเข้าไปแล้วกด enter 2 ครั้งนะครับ ก็รอให้มันขึ้นปุ่มคำว่าเล่นก่อนขึ้นแล้ว ทีนี้ ให้คุณกลับไปที่โฟลเดอร์ patch นะครับบอกแล้วว่ามันสำคัญอย่าเพิ่งปิดนะครับ กลับมาที่โฟลเดอร์นี้นะครับนะครับ ให้คุณทำการนะครับ ลบไฟล์ เจ้าเนี่ยออกนะครับเนี่ย patch 3เนี่ยออกครับ Perk Church 3เนี่ย อ่านผิดขออภัยนะ เนี่ยที่มันยาวๆกว่าเพื่อนเลยเนี่ยสังเกตได้นะครับ ที่มันจะชื่อยาวๆแล้วนามสกุลแปลกๆนะครับ ให้ทำการคลิกครั้งหนึ่งแล้วกด delete เลยครับ เรียบร้อยครับ หรือนะครับ คุณจะลบเหมือนผมก็ได้ ผมจะลบทั้งหมดเลยนะครับ bypass ตรงนี้ก็ลบนะครับ เหลือไว้แค่โฟลเดอร์ SSL bypass แค่นั้นนะครับ พอจะเล่นครั้งต่อไปให้กลับไปทำเหมือน ผมสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ เปิดโฟลเดอร์นี้เข้ามานะครับ ไม่ต้องลากไฟล์เนี่ยเข้ามานะครับ เพราะว่าเรามีไว้ในนี้อยู่แล้ว เราก็เข้ามาในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับ แตกไฟล์ลงไปก็กด yes ทีนี้ไฟล์มันก็กลับมาแล้วครับ เนี่ยมันก็ไม่ซ้ำมันก็ไม่ทับแล้วนะครับ รับรองว่าไม่เด้งแน่นอนนะครับ เออ นะครับนะ ทีนี้ก็ run ทำวน get ไหม นะ get เนาะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมหวังว่าทุกคนนะครับจะไม่เด้งนะครับ แต่ถ้าเด้งก็ อาจจะเป็นที่คุณลืมลบไฟล์นะครับ ลบไฟล์ก่อนทำเล่นครั้งต่อไปนะครับอาจจะใช้ได้หลาย ๆ ครั้ง ในโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ Fiddler แล้วนะครับ อาจจะเป็นที่ Fiddler 4ด้วย ที่เราทำแล้วมันเด้งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดาๆกันไปนะครับ ถ้าใครมีปัญหาก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็หรือว่าไปพูดคุยในช่อง Discord ได้นะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมว่างผมเห็นผมก็จะตอบนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe เพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหรอกนะครับนะ กดเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็อัปเดตจากผมแค่นั้นนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวีเดตสวัสดีจ้า